โลกนี้มีสิ่งมีชีวิตแค่สองประเภทเท่านั้นเองอาหารและผู้บริโภคทุกๆวันเมื่อวิทยาการใหม่ๆเกิดขึ้นโลกก็ไม่มีวันเหมือนเดิม แน่นอนว่าจะต้องมีอะไรต่อมีอะไรตกค้างมาจากยุคก่อนจนกลายเป็นภาระ กลายเป็นความน่ากลัวสำหรับลูกหลาน เธอเชื่อว่าจะต้องมีการจัดการที่ดีสำหรับสิ่งตกค้างเช่นนี้ไม่ใช่ทุกคนเอาแต่หนีออกจากกันกลัวการติดต่อกันกลัวว่าผู้ถูกเลือกจะไม่ยอมรับชะตากรรมแห่งตนหนีไปไม่ยอมให้ใครเจอแล้วคนอื่นจะต้องไปทำหน้าที่แทนผู้ถูกเลือกถ้าสถานการณ์เป็นเช่นนั้นทุกคนจะงัดความสามารถทุกอย่างวิชามารทุกแขนงมาใช้จัดการกับผู้อื่นเพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับจุดจุดจุดมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดลงมือกันถึงตายแน่นอนทุกคนย่อมรักชีวิตเมื่อนั้นความเลวร้ายอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของมนุษย์แล้วเป็นเรื่องของผู้บริโภคและมนุษย์เป็นเพียงแค่อาหารเธอรู้ปัญหานี้ดีเพราะเธอต้องเผชิญหน้าชะตากรรมถูกกำหนดมาแล้วเธอใช้เวลานานมากคิดว่าเรื่องนี้ต้องใช้การจัดการอย่างดีสิ่งตกค้างจากยุคเก่าไม่สมควรเป็นภาระแก่ยุคนี้ยุคหน้าอีกต่อไป เธอชอบคำว่ากำจัดเพราะฟังแล้วศิวิไลซ์กว่าคำว่ายอมรับชะตากุดกุดเคราะห์ร้ายร้ายกำหนดแล้วว่าต้องเป็นเธอผู้กำหนดจับจองเธอไว้แล้วจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีใครเกิดหลังจากเธออีกหรือว่าแม่ทุกคนพากันไปทำหมันกันหมดวิทยาการทำหมันถูกแม่ทุกคนซื้อมาใส่ตัวเองบางทีวิทยาการทำหมันอาจเป็นสิ่งตกค้างมาจากอดีตถูกแทนที่ด้วยวิทยาการมีประสิทธิภาพกว่าในวันข้างหน้าผู้กำหนดมาหาเธอในวันเธอเริ่มรู้ประสาสามารถแยกแยะผิดถูกในวัยเด็กบอกสิ่งที่จะเกิดกับเธอสาเหตุที่ต้องเป็นเธอวิทยาการจากยุคอดีตทำให้เรื่องเริ่มต้นในโลกใบนี้พวกเธอเป็นผู้บริโภคและคนอื่นๆเป็นแค่อาหารบทเรียนแรกของเธอบทเรียนล้างสมองยัดใส่หัวทันทีที่การล้างสมองพอจะเป็นผลทุกๆปีเธอต้องกลับไปเยี่ยมเยือนบ้านเก่าต้นตระกูลซึมซับการล้างสมองเรียนรู้และพิสูจน์ว่าเธอใช้วิทยาการตกค้างจากอดีตได้เพราะเธอต้องแบกรับภาระแห่งตระกูลสิ่งน่ารังเกียจทั้งหลายไม่สามารถมองเป็นอย่างอื่น เธอต้องเล่นบทของตัวเองมารยาว่าการล้างสมองสำเร็จผล เธอรักยายผู้เป็นสิ่งตกค้างมาจากอดีตความรักต้องถูกฆ่าทิ้งไปไม่มีประโยชน์ที่เธอจะต้องมารยาอีกต่อไปเธอไม่ต้องการรับรู้ว่าตระกูลนี้เริ่มขึ้นมายังไงจำเป็นขนาดไหนถึงต้องรักษาความพิเศษนี้เอาไว้ทุกๆวันวิทยาการใหม่ๆเกิดขึ้นและทำให้โลกเปลี่ยนใช่แล้วยายคือผู้กำหนดรักษาสิ่งตกค้างจากอดีตอันสมควรกำจัดไปได้แล้วเธอเชื่อว่าทุกคนในตระกูลก็คิดเหมือนเธอแต่ไม่จำเป็นที่พวกนั้นจะต้องพูดออกมาคงเป็นสัจธรรมเลยมั้งที่ทุกคนในตระกูลจะอำมหิตกันเองมากกว่าอำมหิตกับคนอื่นอย่าเอาหลักตรรกะของคนอื่นมาใช้เพราะการเกิดของพวกเธอจุดมุ่งหมายมาจากมาตราฐานอื่นมาตราฐานอันบอกว่าสิ่งมีชีวิตมีแค่สองประเภทเราเป็นผู้บริโภคนอกนั้นที่เหลือเป็นอาหารเธอไม่เคยเถียงมาตราฐานนี้ห่อหุ้มความเป็นกบฏแห่งตนด้วยมัญญาเธอมัญญาเก่งเป็นเลิศเพราะอันตรายเกินกว่าจะบอกแม้แต่คนในตระกูลว่าเธอคิดอะไรเอาเป็นว่ามาตราฐานนี้คิดในทางร้ายได้เตลิดเปิดเปิงกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ตั้งแต่จำความได้เธอโดนฝังหัวแล้วว่าเธอคือผู้ถูกเลือกเข้าใจหรือยังชีวิตถูกฉุดกระชากไปแล้ว ชีวิตเธอเป็นของคนอื่นของคนทั้งตระกูลของสิ่งตกค้างจากอดีตของสิ่งเฮงซวยและโคตรทุเรศเธอรักชีวิตเธออยากได้ชีวิตเธอคืนดังนั้นเธอไม่มีทางเติบโตเหมือนกับเด็กคนอื่นจุดมุ่งหมายในการโตเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่เธออยากโตขึ้นมาเพื่อเอาชีวิตเธอคืน และทุกปีอีกเช่นกันเธอถูกส่งไปล้างสมองโดยยายผู้กำหนดแล้วว่าเธอจะต้องเป็นอะไรโดยลงมือให้เธอเป็นอย่างนั้นเสียเอง เธอมั่นใจว่าความรักจะต้องถูกฆ่าทิ้งไปเธอไม่ได้คิดไปเองแต่อยู่ในมาตราฐานเธอค้นพบอย่างง่ายดาย เพราะแม่ทำให้เห็นเองตระกูลนี้ผู้ชายไม่มีความจำเป็นล้างสมองลำบากควบคุมยากคิดดูสิผู้ชายจะทำให้ผู้หญิงนอกตระกูลเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะมีในฐานะผู้ให้กำเนิดผู้สืบทอดถ้าเจอผู้หญิงปากโป้งความลับยังไงก็แตกความฉิบหายแพร่กระจายออกไปนอกตระกูลรับผู้ชายเข้ามาผสมพันธุ์ให้กำเนิดทายาทเองดีกว่าเมื่อมีทายาทแล้วความสัมพันธ์ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปพ่อตัดสินโทษประหารด้วยตัวเองตอนขอเลิกกับแม่เพื่อไปอยู่กับผู้หญิงอื่นหลังจากนั้นไม่มีใครเห็นพ่ออีกเลยในที่สุดเธอก็ต้องถามแม่แม่แค่บอกว่าพ่อแกหาเรื่องเองเธอรู้ความหมายของแม่ดีการพูดเช่นนั้นดูมีอารยธรรมและศิวิไลซ์ดีไม่จำเป็นต้องถามต่อว่าศพพ่ออยู่ไหนเอาเป็นว่าหน้าที่ผสมพันธุ์หมดลงแล้วพ่อเป็นสิ่งตกค้างจากอดีตสมควรกำจัดให้หายไปเข้าใจยากใช่ไหมนึกถึงแมงมุมแม่ไม่ดำสิตัวผู้เล็กกว่าตัวเมียมากเวลาผสมพันธุ์ตัวเมียอยู่ข้างบนกัดกินสมองตัวผู้สมองบางส่วนของตัวผู้จะต้องถูกกัดกินซะก่อนตัวผู้ถึงจะพบกับความสุขสุดยอดจนพ่นน้ำเชื้อออกมาการผสมพันธุ์ยังคงดำเนินต่อไปแม้หัวตัวผู้ไม่เหลืออยู่ตัวเมียยังกัดกินร่างตัวผู้ต่อไปอวัยวะเพศตัวผู้ยังคงทำงานแข็งขันเมื่อตัวเมียได้น้ำเชื้อมากพอแก่ความต้องการก็สลัดเศษซากตัวผู้ทิ้งซึ่งง่ายมากโดยมากเหลืออยู่แค่อวัยวะเพศด้วยเหตุนี้จึงเรียกแมงมุมชนิดนี้ว่าแม่ไม่ดำเธอค้นพบว่าตัวเองไม่ค่อยฉลาดแม่โทษว่าเป็นกรรมพันธุ์ของพ่อเธอค้นพบว่าตัวเองเล่นกีฬาไม่เก่งแม่กลับถามว่าแล้วมันจำเป็นตรงไหน เธอค้นพบว่าร้องเพลงไม่เพราะแม่ก็ย้อนว่าร้องเพลงเพราะชีวิตดีขึ้นหรือเป็นหน้าที่แม่ที่ต้องโกหกเมื่อเธอโตขึ้นก็เข้าใจเองว่ามาตราฐานนี้ต้องแลกด้วยอะไรหลายอย่างพวกเราเป็นนักร้องนักแสดงนักกีฬาไม่ได้ทั้งนั้นตระกูลเราต้องทำตัวเป็นสิ่งไม่มีตัวตนในโลกนี้อาหารต้องไม่รู้ว่าผู้บริโภคมีตัวตนอยู่เธอถูกสั่งสอนให้กลายเป็นสิ่งไม่มีตัวตนในโลกนี้และนั่นทำให้ความคิดกบฏสานต่อไปไกลอีกเยอะสิ่งไม่มีตัวตนก็คือสิ่งเดียวกับสิ่งไม่สมควรดำรงอยู่ในโลกอีกต่อไปต้องมีการจัดการที่ดีกับสิ่งไม่สมควรอยู่ในโลกบางทีแม่ก็ไม่โหดร้ายกับพ่อซะทีเดียวแม่แค่ต้องการเป็นนักจัดการที่ดีแล้วเธอก็พบว่าอกเธอใหญ่หน้าเธอสวยตาเธอโตเธอต้องฝึกอยู่นานกว่าจะได้ท่าเดินเซ็กซี่ที่สุดในโลกเป็นทุกย่างก้าวในชีวิตแล้ววันนั้นเองเธอก็เดินออกจากบ้านหวังลมๆแล้งๆว่าพันธะทุกอย่างกับครอบครัวจบสิ้นแล้วพี่สาวเธอทุกคนทำอย่างนี้กันทั้งนั้นไม่เชื่อแม้แต่น้อยว่าถึงเวลาจริงๆแล้วจะมีใครในตระกูลหาตัวเธอเจอจับเธอไปทำหน้าที่ผู้ถูกเลือกไม่มีน้องพี่ก็ต้องไปเป็นตัวแทนเธอเป็นรายสุดท้ายผู้หนีออกจากบ้านไม่เคยเจอบรรดาพี่สาว พวกนั้นโชคดีกับการหนีอันสำเร็จเธอเป็นคนสุดท้องจึงหนีเป็นรายสุดท้ายตักกันง่ายๆทางคณิตศาสตร์เธอถูกตามพบโดยญาติคนหนึ่งคนทั้งตระกูลลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าทุกคนต้องจับตาดูเธอเวลาเกินกำหนดการมามากกว่าปีการหนีครั้งที่สองทั้งตระกูลยอมรับไม่ได้ทำไมเธอถึงเป็นผู้ถูกเลือกนะหรือก็เพราะเธอเป็นลูกคนสุดท้องของลูกคนสุดท้องในเวลานั้นผู้กำหนดบอกว่าเวลาลงล็อกพอดีกับการส่งมอบแฟนคนแรกทำให้เธอได้งานขายชุดชั้นในในห้างสรรพสินค้าเธอใช้เวลารวดเร็วมากในการค้นพบว่าชีวิตไม่น่าจะห่วยแตกขนาดนี้แฟนคนที่สองทำให้เธอได้งานขายเครื่องสำอางในห้างสรรพสินค้าใช่ในห้างอีกแล้ว เธอใช้เวลารวดเร็วกว่าครั้งก่อนในการค้นพบอีกครั้งว่าชีวิตนี้ต้องมีรถเบนซ์ขี่ให้ได้แฟนคนที่สามทำให้เธอได้งานเซลล์ขายรถเบนซ์แล้วก็มีตำรวจยศนายร้อยมาซื้อรถเบนซ์จากเธอเจอหน้ากันเธอก็ขายรถเบนซ์ได้แต่เขาจีบเธอไม่สำเร็จเธอมารู้ในภายหลังว่าเขาพนันกับตำรวจทั้งโรงพักว่าไม่มีตำรวจคนไหนบนโรงพักจีบเธอสำเร็จคนเดิมพันเพิ่มจำนวนมือที่จ่ายเพิ่มเงินเดิมพันเพิ่มตัวเลขใหญ่ขึ้นจนล้างหนี้สินในการซื้อรถเบนซ์ได้หมดจดเกลี้ยงเกลาก็วุ่นวายกันพักหนึ่งเขาพยายามกับเธอมากแล้วก็ถึงวันที่เธอเจอเขาในผับตามลำพังเธอรู้ถึงความอยากในตัวเขากามเพียงอย่างเดียวเพิ่งเข้าใจในเวลานั้นว่าทำไมแมงมุมแม่ไม่ดำตัวผู้ถึงยอมตายในการผสมพันธุ์แล้วก็เข้าใจแมงมุมแม่ไม่ดำตัวมีดียิ่งกว่าค่าในการผสมพันธุ์เป็นสิ่งจำเป็น คุณตำรวจเคยฆ่าใครตายหรือเปล่า อยากรู้จำนวนคนที่ผมรับจ้างใช่ไหมผมไม่เคยทำพลาดผมไม่เคยทิ้งหลักฐานอยากรู้จริงๆก็จะบอกตัวเลข นี่เป็นวิธีที่เธอเข้าใจหลักการของตระกูลสักทีว่าอาหารแตกต่างจากผู้บริโภคทำไมแม่ถึงบอกว่า พ่อแกหาเรื่องเอง สักวันหนึ่งต้องมีใครถามเรื่องตำรวจคนนี้กับเธอเธอคงตอบอย่างผู้เจริญด้วยอารยธรรมช่างศิวิไลซ์ซะเหลือเกินว่า เขาหาเรื่องเอง แฟนคนที่สามประเมินตัวเองสูงเกินไป ตัวเธอเองไม่แคร์งานขายรถเบนซ์โทษทีไม่ใช่มันแต่พ่อมันต่างหากคือนายจ้างเวลาทำหน้าที่ผู้ถูกเลือกแซงหน้าไปแล้วตำรวจคนนี้กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเธอเรื่องเลวร้ายกว่าที่คิดไว้เยอะไม่รู้ว่าเงินเดิมพันค่าฟันเธอบนโรงพักมันสูงหรือตำรวจคนนี้อยากเป็นแมงมุมแม่ไม่ดำตัวผู้ ไร้วาระแนะนำตัวการต่อสู้เริ่มขึ้นกับลูกเสียลงเอยด้วยการยิงใส่กันรถพยาบาลรถตำรวจแห่มาเร็วเหลือเชื่อเลยมีคนโดนผ่าหัวกระสุนออกมหัศจรรย์มากไม่มีใครตายเรื่องไปไม่ถึงศาลมีอำนาจพิเศษมาหยุดเอาไว้เขาเป็นมือดีของเจ้านายทรัพยากรบุคคลอันมีค่าในงานตรงข้ามกับกฎหมายเดือนต่อมาเขากลับมาทำงานตามปกติเธอพบคำตอบชัดเจนแล้วคนทั้งตระกูลจะต้องเจออะไรถ้าไม่ยอมจบอย่างที่เธออยากให้จบอ้อมีเรื่องเล็กๆยังไม่ได้บอกนับเป็นประเด็นไร้สาระเธอไม่มีตัวเลือกอื่น เรื่องยิงกันทำเอาเธอถูกค้นพบในโรงพยาบาลวันนั้นเธอถูกกระชากตัวไปเจอคนทั้งตระกูลการหนีสิ้นสุดเพราะไอ้ตัวผู้เคยโกหกตัวเองไหมมันดีนะดีมากๆเธอต้องทำหน้าที่ผู้ถูกเลือกมาตั้งแต่ปีก่อนแต่เธอโกหกตัวเองว่าอีกสองปีต่างหากขณะที่ยายต้องการให้เสร็จสิ้นไปตั้งแต่ปีก่อนก่อนหน้าปีก่อนเธอเป็นมนุษย์ล่องหนไปแล้วคนในตระกูลไม่กล้าอำมหิตซึ่งกันและกันการเริ่มก่อนไม่ได้หมายความว่าจะชนะแต่ที่แน่ๆก็คือจะโดนรุมกินโต๊ะเป็นรายแรกความเงียบสงบเกิดขึ้นจากเหตุนี้ การถ่วงเวลาใช้ได้ด้วยยายหมดสิ้นฤทธิ์แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ตายตราบใดที่ไม่มีใครรับภาระอันหนักอึ้งแห่งตระกูลหนทางอันห่างไกลทำเอาเสียงแหกปากของยายไร้ผลแม้แต่คนนำสารจากยายก็หาไม่ได้ทุกคนพร้อมใจกันไม่ติดต่อยายผู้ต้องการตายทั้งที่ไม่สามารถตายได้แต่นับแต่ละวันด้วยความเครียดแค้นลูกหลานฝ่ายนี้หลอกตัวเองอย่างน่าชื่นตาบานว่า อีห่านี่เป็นมนุษย์ล่องหนไปได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หาเจอเองนั่นแหละ เวลายากๆก็คือเธอเจอแม่เรากรีดเสียงใส่กันคงไม่ใกล้เคียงการเจรจาเธอไม่ใช่เด็กไม่เชื่อสิ่งที่สอนอีกแล้วไม่อยากเชื่อว่าถึงจะเหลือกันแค่สองคนครอบครัวเธอยังเลวร้ายได้ถึงขนาดนี้ทั้งตระกูลพากันถอยห่างถอยมาดูวงนอกนี้และหมอกเผื่อแม่ลูกฆ่ากันเองจะได้ไม่ต้องชี้ตัวผู้ฆ่าผิดตัวในศาลการหนีเป็นไปไม่ได้การถูกกล่อมน่าเบื่อโดยเฉพาะเมื่อคำพูดหลุดจากปากแม่ในอพาร์ตเมนต์ราคาแค่ สี่พัน เธอต้องการแค่เวลาให้ตำรวจนั่นกลับมามีปืนอยู่ในมืออีกครั้งทางเลือกอื่นหมดสิ้นแล้วเธอยิ้มให้แม่มันยาล้วนๆเธอมันยามาตลอดชีวิตเธอไม่ยอมหลุดบทสรอกแม่ต้องการได้ยิน คนทั้งตระกูลต้องการได้ยินตอนแหลนี้ง่ายจะตายชักเธอก็เพียงแค่พูดในสิ่งที่ทุกคนอยากได้ยิน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันจะไปหายายจัดการทุกอย่างให้เสร็จไปสักที แต่ฉันต้องไปหาผู้เกือบจะฆ่าคนตายเพราะฉันซะก่อนเข้าใจไหมนี่มันเรื่องใหญ่เพราะฉันจะเป็นใช่อย่างที่แม่ต้องการทั้งตระกูลต้องการยายต้องการโดยมารยาทฉันควรไปสั่งลาไม่ใช่หรือในเมื่อยิงใส่กันหมดลูกโม่เขาเกือบตายเพราะฉัน เธอมองหน้าแม่แล้วก็เงียบ เวลาคืบคลานไปพร้อมกับความเงียบสงัดอึดอัดยิ่งนัก แม่ไม่ถามสักคำว่าเขาเป็นแฟนหรือไงแม่ย่อมรู้จักความรักอย่างแน่นอน แม่คลอดลูกสาวมากี่คนแล้วละ เธอมองหน้าแม่เพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้เองว่า ความรักถูกฆ่าทิ้งไปแล้ว แม่ตบกระบาลเธอแล้วเดินออกไปจากอพาร์ตเมนต์ไม่มีคำพูดไม่มีร่ำลาไม่มีคำปลอบความเงียบ อธิบายหลายอย่างมาตรฐานของแม่แม่งโคตรพิเศษเลยนี่มันโลกเหี้ยๆชัดๆที่ต้องใช้ชีวิตอย่างผู้บริโภคเช่นนี้เธอไปหาหมวดตำรวจก่อนที่เขาจะก้าวขาขึ้นโรงพักมีกำหนดการกลับมาทำงานวันนี้เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นแมงมุมแม่ไม่ดำตัวมีทำไมนะหรืออกเธอใหญ่หน้าเธอสวยตาเธอโตทุกย่างก้าวของเธอคือย่างก้าวเซ็กซี่ที่สุดในโลกเขามันแค่แมงมุมแม่ไม่ดำตัวผู้อยากผสมพันธุ์ทั้งทั้งที่ต้องตายจริงแท้แน่นอนที่สุดโลกนี้มีเพียงแค่สองพวกอาหารและผู้บริโภคเธอใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรไปบอกแม่ว่าเธอมาถึงหมู่บ้านสุดท้ายที่มีโทรศัพท์ใช้ สัญญาณโทรศัพท์มือถือมาไม่ถึงที่นี่รถยนต์หมดหวังเธอต้องเดินไปจนกระทั่งถึงบ้านยายจำเป็นต้องโทรเพื่อแม่จะได้คาบข่าวไปบอกคนทั้งตระกูล สองข้างทางยังไม่เปลี่ยนเป็นป่าละเมาะคงจะตกค้างมาจากยุคดึกดำบรรพ์นี่คงเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งซึ่งความยากจนผลักดันความเจริญจากโลกภายนอกได้สำเร็จ ดวงอาทิตย์ตกไปแล้วเส้นทางยังอีกยาวไกลมีเพียงกระเป๋าใบย่อมๆเป็นภาระเธอนี้ละนะจะต้องอยู่ที่นี่ไปจนชั่วชีวิตแม้แต่ถนนเข้าหมู่บ้านยังไม่มีเลยมีแต่ทางลูกรังกลายเป็นฝุ่นแดงในหน้าแล้งแล้วยังต้องเดินเข้าไปในป่าละเมาะอีกชีวิตนี้โหดร้ายพอแล้วไม่น่ามาทนทรมานเป็นอย่างยิ่งเป็นภาคบังคับแห่งชีวิต ตลอดเส้นทางเงียบสงัดไม่มีแม้กระทั่งจิ้งหรีดกรีดเสียงตลอดหลายปีผู้บริโภคคงไปได้ไม่ไกลเมื่อไม่มีอย่างอื่นให้กินมันก็เลยจุดจุดจุดไม่ต้องหวังว่าจะเจอใครรู้กันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดไปทั้งหมู่บ้านจะป้องกันตัวยังไงจากภัยยามค่ำคืน คงมีแต่ผู้พลัดหลงเท่านั้นที่จะจุดจุดจุดแต่กันดารเฉียดจะเป็นขุมนรกปานี้ต้องตั้งคำถามแล้วแล้วว่าปีหนึ่งจะมีสักกี่ราย บ้านหลังใหญ่เป้าหมายโผล่ให้เห็นสักทีรายละเอียดของบ้านจำได้ดีอุโมงค์ใหญ่ยักษ์มีประวัติศาสตร์ ย้อนหลังไปได้กี่ศตวรรษปัญหาของเธอเริ่มตรงนี้มาตราฐานที่เริ่มว่าอาหารและผู้บริโภครายละเอียดอันผู้สืบทอดต้องแบกเอาไว้ราวกับว่าเป็นเลือดเป็นเนื้อของตนปีแล้วปีเล่ากับการล้างสมองเพื่อย้ำแล้วย้ำเล่าแล้วยังการทดลองใช้พาหนะอีกใช่ชีวิตช่างโหดร้ายหมักหมมกับภาระตกค้างจากอดีต ยายยืนอยู่ตรงกรอบประตูแห้งจนเหลือแต่กระดูกเป็นเช่นนี้มานานมากแล้วตั้งแต่เห็นหน้าครั้งแรกก็สภาพนี้ส่วนสำคัญของการล้างสมองคือทำให้เธอชินตั้งแต่เด็กกับสภาพหนังเหี่ยวเกาะกระดูกเยี่ยงนี้เพราะเธอคือผู้สืบทอด เมื่อการเวลาผ่านไปร่างเธอก็จะเหลือแต่ผิวตกกระแห้งสุดจะแห้งกอดอยู่บนกระดูกก้าวเดินไปอย่างช้าๆราวกับว่าถ้ายกหัวไปข้างหน้าแรงเกินไปกองกระดูกภายใต้หนังจะหลุดออกจากกันแล้วทิ่มลงไปแตกสลายกับพื้นเบื้องล่าง ยายไม่ได้ยิ้มให้เธอแม้การมานี้เป็นการสืบทอดก็ตามยายจะได้ตายสักทีกลุ่มกระดูกเรียกว่ามือแต่แก้มเธอ เสียงแหบๆต่ำๆพ่นออกจากปากเหี่ยวยันแตกเป็นขุยหน้าสยดสยองมีแต่คำกล่าวโทษล้วนๆตรงที่เธอหนีไปทั้งหมดเป็นภาษานอกโลกเข้าใจยากมาก การสืบทอดควรจะเริ่มเมื่อปีที่แล้วการตายถูกเหนี่ยวรั้งไปหนึ่งปีเห็นสภาพรอบด้านแล้วนี่โลกใบนี้คงโดนแผดเผาไปแล้วมั้งชีวิตหมดสิ้นไปเมื่อนานมากแล้วแต่ฉันยังตายไม่ได้เพราะผู้สืบทอดอย่างแกหนีหน้าที่ของตน เธอมองหน้ายายอยากจะเข้าใจคำพูดทั้งหมดแต่นี้ไม่ใช่ภาษาโลกนี้ตัวเธอไม่ได้ใช้มานานมากแล้ว แต่ก่อนเธอใช้เพียงปีละกี่ครั้งแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวจริงๆก็มันแค่ของตกค้างจากอดีต ตกลงว่านี้บ่นหรือด่า อันนี้เธอพูดภาษาดาวโลก แก้มยายตอบฟันเกตาลึกเป็นเบ้าลงไปในหน้าแล้วหน้าผากก็เหี่ยวย่นทับกันเป็นชั้นๆเส้นผมสีขาวไปทั้งหัวเธอไม่ได้กลัวความสยดสยองของยายแต่เธอต้องการความรักสักนิดจากผู้โยนภาระทั้งตระกูลให้เธอไม่ใช่เปิดฉากมาก็ไม่ใช่ภาษาโลกนี้เข้าใจเนื้อความยากมากหรือว่าความรักเดินทางมาไม่ถึงที่นี่ก็เป็นไปได้เพราะมาตราฐานเริ่มต้นตรงนี้ที่นี่แล้วกัดกินทุกอย่างไปหมดจนไม่มีประโยชน์อันใดที่ความรักจะเดินทางมาถึง ดวงจันทร์สีช้ำเลือดช้ำหนองลอยขึ้นสูง สีหน้ายายบ่งบอกว่าอยากรีบร้อนไปตายเธอก็เลยก้าวขาหิ้วกระเป๋าเดินตามไปยังชั้นล่างของบ้านมันเป็นอุโมงค์หินปูนสีขาวใหญ่ยักษ์ ย้ายตลอดทางเอาแต่บ่นบ้าเธอเพิ่งตระหนักขณะนี้เองว่าความอยากตายอานุภาพช่างระเหลือจริงๆสักวันหนึ่งเธอจะเป็นเช่นนี้ทั้งร่างไม่เหลืออะไรให้ชวนมองต้องทำหน้าที่ให้สำเร็จจะได้รีบไปตายหน้าที่ก้าวขาหน้าที่ขยับแขนหน้าที่สั่งให้ปากพูดเป็นของตกค้างจากอดีตอันไม่สมควรคงอยู่และสืบทอดแม้แต่น้อย มันยังอยู่ตรงที่มันเคยอยู่ยังใหญ่ยักษ์อย่างที่มันเคยเป็นลำตัวยานสลักเป็นแผนภูมิระบบสุริยะที่จากมาทำให้เข้าใจง่ายเป็นที่สุด ยายเดินเข้าไปหามัน อีกฟากหนึ่งของอุโมงค์ประตูใหญ่ยักษ์ยังปิดอยู่เธอจำได้แล้วว่า คันโยกเปิดปากอุโมงค์อยู่ตรงไหนยายพูดออกมาเป็นภาษาโลกนี้สักที ฉันไปช้ามากแล้ว หวังว่าแกคงจะจำได้ไม่ต้องรื้อฟื้นวิธีใช้ ต่อหน้าต่อตายายเลยแหละที่เธอชักปืนออกมาจากกระเป๋าปล่อยกระเป๋าหล่นลงพื้นถ้าเป็นเมื่อก่อนกระสุนต่อให้เป็นกระสุนปืนใหญ่ก็ทำอะไรยายไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่มีพลังชีวิตเหลืออยู่ในกระดูกหุ้มด้วยหนังแล้วร่างกระดูกนี้หมดอายุการใช้งานไปเกือบปีหรือมากกว่าถ้าเป็นเมื่อปีก่อนหรือมากกว่ายายเอาชนะเธอง่ายง่าย หนูมาเพื่อสั่งลาไม่ได้มาเพื่อสืบทอดไม่ต้องการกลับไปดาวบ้าบ้านั่นกับยาย เสียงยายตอบ ทรยศ เสียงเธอโต้กลับ หนูเป็นมนุษย์หนูไม่อยากให้พวกนั้นฟอกยืนจนบริสุทธิ์เพื่อกลับมาเป็นผู้สืบทอดสายพันธุ์บริสุทธิ์ที่นี่อีกครั้ง หนูไม่อยากไปที่นั่นไม่อยากรับรู้ว่าทรัพยากรมันหมดจนต้องพึ่งพาสารอาหารจากภายนอก เสียงยายใกล้ว่าแหกปาก แกจะตายอย่างโง่ๆทุกอย่างสูญเปล่าในนั้นมีสารอาหารจำนวนเท่าไหร่รู้ไหมรู้ไหมต้องใช้มนุษย์จำนวนเท่าไหร่เพื่อให้ได้สารอาหารจำนวนเท่านี้ เธอมั่นใจในคำตอบเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งในนั้นคือพ่อหนูด้วยใช่ไหมพ่อหนูไม่ใช่ปศุสัตว์ของยาย ยายกระโดดเข้าใส่เธอเธอเลยยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงกระสุนก็แค่หยุดร่างกระดูกไว้ชั่วขณะทั้งหลังทั้งหัวเธอกระแทกพื้นอุโมงค์หลังจากช่วงเวลากระสุนหมด ไอ้ตอนนี้แหละโคตรเจ็บยายแหกปากไปไกลกว่าภาษาโลกนี้ใจความมีว่า ไอ้ตรงนี้ฉันไม่ได้สอนแกยีนของแกรับพลังชีวิตฉันได้เพราะฉะนั้นฉันใช้ร่างแกได้ แล้วมือกระดูกกระดูกก็กระทำกับหัวเธอ ความเจ็บปวดจะทำให้เธอเป็นอัมพาตแต่มันยังเบาไปเธอหนีออกจากบ้านเธอฟิตร่างกายแข็งแรงขึ้น แม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ เพราะยายจะรู้แล้วเข้าใจว่าเธอคิดอะไรใช่เธออยากเรียนเก่งอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักกีฬาแต่แม่ไม่ยอมสักอย่างเธอก็เลยหนีออกจากบ้านยังไงล่ะ เธอหมุนตัวขึ้นข้างบนกระชากกระดูกกับหนังนี้ขึ้นมา แล้วเริ่มต้นต่อสู้แต่ละวินาทีคืบคลานช้ามากและช้ามาก จบลงตรงหัวกะโหลกยายกับผนังอุโมงค์ทำให้เกิดเสียง เปรี้ยง ทั้งหมดคือแรงเธอเค้นออกมาสุดๆของสุดๆวินาทีสุดท้ายแห่งการต่อสู้ต้องเจอกับผนังอุโมงค์เธอไม่ได้ไปเป็นเซลล์ขายชุดชั้นในขายเครื่องสำอางขายรถเบนซ์เพื่อรอให้หนุ่มๆมาจีบด้วยว่าเป็นงานไม่ใช้แรงเธอเก็บแรงไว้ใช้ในการเรียนการต่อสู้ตอนกลางคืนเตรียมการมาใช้เวลานี้เท่านั้น เธอกระโดดถอยออกมาเพื่อกระโดดเข้าไปอัดซ้ำเป้าหมายแรงกระแทกยันไว้ด้วยผนังอุโมงค์เสียงแตกหักได้ยินกันโอ้ช่างไพเราะสนอโสตปานประหนึ่งซิมโฟนีแต่เพื่อความชัวร์เธอกระชากให้กระเด็นออกมาแล้วก็หมุนตัวเหวี่ยงเป้าหมายตรงจุดปะทะเดิมอีก เปรี้ยงตามด้วยร่างเธอทั้งร่างพละกำลังทั้งหมดอยู่ตรงเท้าพุ่งเข้าจุดปลิดชีพ ก็ผู้เลือกเธอบังคับให้ต้องต่อสู้เช่นนี้ เธอรีบวิ่งไปโยกคันบังคับเปิดประตูอุโมงค์ ปากอุโมงค์เปิดออกพร้อมกับยายลุกขึ้นยืนรู้ไหมหมายความว่ายังไงเออละนะหมายความว่ายายไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลย พลังชีวิตยายยังเหลืออยู่อีกเยอะมาตราฐานชีวิตตรงที่ยายจากมาคงแข็งแรงทรหดแสนสาหัสแงและดาวหมดทรัพยากรแล้วใครก็ตามเอาชีวิตรอดมาได้ถ้าทรหดต้องสุดพันนา ยายวิ่งเข้าใส่เธอร่างบอบบางนี้เจอเข้ากับยานอวกาศใหญ่ยักษ์ของยายหัวเธอไม่ถึงกับร้าวก็แค่มึน พอๆกับคู่ซ้อมในชั้นเรียนมวยแต่เข้าตรงหัวแล้วยายก็เหวี่ยงหน้าสวยสวยสวยนี้ซ้ำเข้าตรงจุดเดิมเอาให้หน้าหมดสวยกันเลย ถ้าเป็นคนอื่นอาจตายแต่เธอแค่ทรุด รถตำรวจพุ่งลงมาจากปากอุโมงค์พุ่งตรงเข้ามาเธอกระโดดหลบ การชนทำเอายายพุ่งเข้าไปพบกับหัวคนขับ เขาตำรวจของเธอยิงแน่นอนยายไม่ตายเขาก็เลยเปิดประตูกระโดดหนีแรงขับเคลื่อนพาเอารถตำรวจชนเข้ากับผนังอุโมงค์ยายก็แค่กลิ้งถ้าไม่ค่อยสวยออกมาจากซากเศษรถตำรวจลุกขึ้นยืนเขาไม่รอช้ากับการชักปืนกระบอกใหม่แล้วก็ยิงยายก็เพียงแค่เดินช้าลงเท่านั้นเอง ปืนกระบอกที่สามระเบิดกระสุนออกมาจนหมดหมดตราย่างก้าวของยายไม่ได้ช้าลงเลย เธอเข้าไปในยานอวกาศได้แล้วกระชากคันบังคับวงจรทำลายตัวเองขาดติดมือออกมาเครื่องยนต์แผดเสียง ยายรู้ทันทีว่าเธอกำลังทำอะไร ยายใช้เวลาทั้งชีวิตในโลกใบนี้กินมนุษย์เพื่อย่อยสลายเป็นสารอาหารทั้งหมดเก็บในยานอวกาศลำนี้มันคือการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ยายบนดาวดวงนั้นดาวนั่นไม่เหลือทรัพยากรหล่อเลี้ยงชีวิตใดๆได้อีกเธอชูวงจรทำลายตัวเอง ยายตรงเข้าขวางประตูห้องนักบินทางออกทางเดียวหายกันต่อหน้าต่อตาตำรวจของเธอวิ่งตามหลังยายมา ปากยายแผดเสียง แกทำลายทางรอดเผ่าพันธุ์ฉันไม่ได้ เธอเคลื่องวงจรทำลายยานเข้าใส่ร่างยายก่อนหน้านี้เธอใช้เวลาทั้งหมดหักกระดูกยายก็เพื่อเวลานี้ ใช่แล้ววงจรทำลายยานฝังเข้าไปในร่างยายกระดูกคือแคลเซียมเมื่อมันหักมันซ่อมแซมตัวเองอย่างรวดเร็วมันต้องการแคลเซียมมากมายมหาศาลวงจรทำลายยานเป็นแคลเซียมบริสุทธิ์กระดูกยายต้องการแคลเซียมอย่างยิ่งยวดในเวลานี้กระดูกก็เลยรวมตัวกับมัน ไม่ยอมให้มันพุ่งผ่านไป ยายรีบวิ่งลงจากยานชีวิตยายไม่สำคัญสารอาหารต่างหากที่สำคัญยายตายได้แต่ยานอวกาศหนทางอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ระเบิดไม่ได้ เธอกระชากวงจรทำลายยานตัวสำรองสุดแรงจนขาดออกจากตัวยานวิ่งตามยายไป เขาวิ่งตามโดยไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง วงจรทำลายยานกลางลำตัวยายดับวูบลงร่างยายไม่ดูดแค่แคลเซียมแต่ยังดูดพลังงานไปด้วย วงจรก็เลยหมดพลังงานไม่ทำงานต่อไป แต่ก่อนที่ยายจะคิดออกว่ายานไม่ระเบิดแล้วยายก็ล้มลงซะก่อนด้วยแรงกระโดดถีบ เธอกระโดดสูงอีกครั้งใส่กระดูกแห้งๆนี้ฝังวงจรตัวสำรองกับหัวยายตรึงเข้ากับพื้นอุโมงค์ขายายมีแคลเซียมแข็งแรงพอที่จะถีบสวนกลับเธอจนกระเด็นไปไกล แกมันโง่แกให้แคลเซียมมาซ่อมแซมกระดูกฉัน ยายแหกปากใส่เธอขณะพยายามสุดแรงดึงวงจรทำลายยานตัวสำรองต่อหัวตรึงกับพื้นอุโมงค์ ฉันแข็งแรงขึ้นกว่าเก่า ใช่ แล้วรอบตัวยายคืออะไรแคลเซียมทั้งหมดแคลเซียมบริสุทธิ์ คำพูดเธอทำเอายายคิดได้ ออสโมซิส สิ่งตกค้างจากอดีตที่ยายสอนเธอ เผ่าพันธุ์ผู้พัฒนาจากยุคทรัพยากรหมดจนสร้างยานอวกาศกระโจนข้ามปริภูมิเอกภพทำลายขีดจำกัดของระยะทางเพื่อนำสารอาหารกลับไปยังดาวหมดทรัพยากร ออสโมซิสคือพันธุกรรมอย่างสุดท้ายอันหลงเหลือในเผ่าพันธุ์ยายพยายามดึงวงจรที่ตรึงกับพื้นแคลเซียมคาร์บอเนตของอุโมงค์ข้อต่อกระดูกไม่หมุนกันอีกต่อไปมันฝืดมากเกินไปแคลเซียมก็หนาเกินไปเธอให้สิ่งที่ร่างกายยายไม่ต้องการรากอวัยวะสำคัญในกระบวนการออสโมซิสพันธุกรรมอย่างสุดท้ายอันหลงเหลือในสายพันธุ์ยายหยุดการดูดซับแคลเซียมไม่ได้ ร่างยายกำลังหนายิ่งขึ้นบวมมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นแท่งหินปูนหรือเรียกกันตรงๆไปเลยว่าแท่งแคลเซียมบริสุทธิ์งอกขึ้นมาจากพื้นแคลเซียมบริสุทธิ์ยายชี้มายังเธอ ทรยศ เธอไม่ได้ยินดีกับชัยชนะความรู้สึกกลับตรงข้ามเจ็บแล้วก็เจ็บมากกับมาก หนูได้พันธุกรรมของพ่อ เราไม่ใช่ปศุสัตว์ของยาย เมื่อชีวิตกลายสภาพเป็นแท่งหินปูนคงจะเรียกว่า ตาย ผมควรจะได้จูบสักหน่อย นี่เป็นคำพูดที่ตำรวจของเธอต้องปั้นอยู่ในใจตั้งนาน ในเมื่อเขาพูดแล้วเธอก็เลยจูบปากเขาบดบี้ริมฝีปากให้เต็มอิ่มให้สมอยากจงลืมโลกนี้ไปซะจูบยาวนานจบลงด้วยคำถามหลุดจากปากเขา เธอแน่ใจจริงๆหรือทั้งตระกูลจะรุมฆ่าเธอ คุณมีกฎหมายอยู่ในมือนั่นและหน้าที่คุณทำให้ฉันไม่ถูกรุมฆ่า ช่างไม่ดีเอามากกับมาก แม้ว่าทั้งคู่กำลังจูบกันแต่สายตาเขาดันไปหยุดที่ยานอวกาศเพราะลายสลักข้างยานอวกาศกระชากสายตาเขาลายสลักไม่มีเจตนาอื่นแปดเปื้อนนอกจากประกาศว่ายานอวกาศมาจากไหน เขาถอนริมฝีปากจากเธอแย่จังจูบของเธอไม่ยักกะหยุดโลกหยุดเขาไว้ไม่ได้ เขาเดินตรงเข้าไปหาลายสลักระบุถึงระบบสุริยะอันโดนปฏิเสธจากตำราเรียนทุกเล่ม ความจริงอันไม่สมควรรู้ ด้วยว่าทุกชีวิตบนดาวดวงนี้เป็นปศุสัตว์โดนทิ้งไว้ให้เผชิญชะตากรรมตามลำพังลายสลักเป็นแผนภูมิดวงดาวบ่งเน้นชัดเจนว่ายานอวกาศมาจากดาวดวงไหน เขาทำมึงตาจ้องเธอคาดคั้น มือเขาชี้ไปยังตำแหน่งของดาวดวงที่ยานอวกาศจากมา เขาต้องรู้คำตอบให้ได้ทำไมเขาถึงอยากรู้เรื่องต้องห้าม นำไปสู่ความเจ็บปวดนี้ด้วย ชีวิตไม่ได้คืบคลานขึ้นมาจากทะเลใช่ไหม ทั้งหมดถูกขนมาจากดาวดวงที่สามของระบบสุริยะ ตรงจากมือเขาไปไม่กี่ก้าวแผนภูมิระบบสุริยะเก้าดาวบริวารกับหนึ่งแถบดาวเคราะห์น้อยที่ยานอวกาศนี้จากมา แล้วยานอวกาศจะขนสารอาหารกลับไปที่นั้นตรงจุดเริ่มต้นเผ่าพันธุ์ของเราทั้งคู่ ตรงนั้นใช่ตรงนั้นดาวดวงที่สามจากดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์หนึ่งดวงเป็นบริวารสีดาวดวงนี้คือสีน้ำเงินดวงดาวที่ได้ชื่อว่าดาวเคราะห์แห่งน้ำ และใช้น้ำนำเสนอด้วยสีน้ำเงินเธอไม่มั่นใจมารยาของตนอีกแล้ว ความจริงแค่หลุดจากปาก เกรงว่า จะใช่